สวัสดีอาจารย์ใจฟ้าครับ
ค่ะจะได้กันค่ะ
วันนี้วันที่ 13 ตุลา 2568 หลังจากที่เราได้โพสต์คลิปการสอนพันผ้าด้วยความรักและเมตตานะครับ แต่ผมไปใช้ให้มันเข้ากับภาษาที่ว่าพันผ้าบำบัดนะ ก็มีคนสนใจมากเลย โพสต์ไป 10 คลิป 10 คลิปเนี่ยมีคนดูภาพรวมประมาณ 20,000 ครั้งขึ้นไป
โอ้
20,000 ครั้ง อันนี้ก็มีคำถามมีความสนใจแล้วก็ มีผลพวงที่จะ มารบกวนให้อาจารย์ใจฟ้าช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อันนี้อยากจะเป็นคำถามกว้างๆเพื่อให้อาจารย์ใจฟ้าสรุปรวบรวมนิดนึงที่เป็นคำถามกว้างๆว่า เช่น พวกเนี้ยการพันผ้าอย่างเงี้ยนอกจากที่พูดในคลิปประมาณ 10 คลิปไปแล้วเนี่ยนะ มันยังมีโรคอะไรที่อาจารย์ใจฟ้าคิดว่า ทำได้เพิ่มหรือควรระวังว่าไม่ควรทำ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือผ้าเหล่านี้จะไปซื้อได้ที่ไหนสองคำถามนี้ท็อปฮิตที่สุด
ค่ะ
เริ่มต้นก่อนเลยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ใช่หมอนะคะ ออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่หมอ หมอจะพูดคำว่ารักษาได้ ส่วนเราเป็นผู้แค่ช่วยบำบัดอาการนะคะก็คือได้แต่บอกว่าที่ผ่านมา มีเคสไหนบ้างที่เราน่าจะสนใจแล้วก็น่าจะพิจารณานะคะ เคสที่สำคัญที่สุดที่เราเจอมากที่สุดก็คือเอวคด เอวเป็นรูปตัว S นะคะถึงอาจารย์จะบอกว่าพูดแล้วหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เลยพูดทุกวันนะคะ คนที่เป็นรูปตัว S เอวเป็นรูปตัว S เนี่ยมาจากที่ตัวเองเนี่ยอุบัติเหตุ พอนานวันนานวันเข้ามันจะค่อยๆคดตอนแรกมันเหมือนไม่มีอะไรนะคะมันจะค่อยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเป็นตัว S เลย ส่วนใหญ่ เรียกว่า 80% เลยนะคะที่มาพันผ้าเนี่ย เอวจะคดคดมากคดน้อยแล้วแต่ บางคนเอสนี่ตัวชัดเจนเลยมาอย่างนี้เลยอย่างคุณเกียวเงี้ย ตอนนี้ก็ปกติละ คือมันเอี้ยวนิดๆแต่ไม่เรียกว่าคดนะคะมันเลี้ยวไปนิดๆหนึ่งเขาพันมาประมาณ30กว่าครั้งละ 3-40 ครั้งอะนะคะเอวนี่เกือบปกติละ แต่ว่าคนที่เริ่มเป็นเนี่ยจะไว จะกลับเข้าที่เร็วมาก5วันนี่โอเคเลยเห็นผลส่วนคนที่เป็นนานก็ต้องทำใจนะคะเราเป็นมาหลายสิบปีใช้เวลาหน่อยแต่หน่อยนี่ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ 3-40 ครั้งนี่ แล้วเอวหายคดดีว่า ผ่าตัดยังต้องพักฟื้น 2-3 เดือนอย่างน้อยนะคะอันนี้ผ่าตัดธรรมชาติค่ะไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเพิ่มเงิน อาศัยความขยันหน่อยถ้าเราขยันยิ่งขยันมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งเข้าสู่
ตั้มครับ
ค่ะต่อนะคะ
ครับ
เป็นอะไรที่เห็นผล ชัดเจนมากกับคนเอวคด หรือว่าเอวเป็นตัว S นี่หนึ่งนะคะสองคนที่สั่น เป็นพาร์กินสันเนี่ยพอสั่นแบบอย่างนี้เลยนะคะ พอพันได้ครั้งแรกเนี่ยแกะผ้าปุ๊บเขาหยุดสั่นได้
อืม
แต่อย่าให้ยืนนะถ้ายืนนานหน่อยเขาก็จะเริ่มละเริ่มหน่อยๆแต่ไม่เยอะ
อืม อืม
พอครบ5วันอาการสั่นหายเลย
อืม
เร็วมากพาร์กินสันกับเอวคดเนี่ยทำไมเป็นอะไรที่เร็วมากนะคะ ต้องย้ำนะคะไม่ใช่การรักษา <laughs> เราไม่ได้รักษาใครนะคะเพียงแต่เราคิดว่า ในขณะที่เราพันแล้วเราให้เขาไปขึ้นบันไดเนี่ยอาการขึ้นบันไดคือก้าว ก้าว การก้าวแต่ละก้าวเนี่ยก็คือการปรับสมดุลให้กับสะโพกให้กับเอวให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้จะหายไวมาก นะ
มีผลไปถึงข้างบนที่มีอาการพาร์กินสัน
โอ้
อืม
พาร์กินสันนี่เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากรอบนี้เราจัดคอร์สรอบนี้นะคะมีมาเป็น3คน
อืม
วันแรกทุกคนหายหมดเลยแต่ไม่ใช่หายขาดนะ
อืมบรรเทา
คุณถ้าคุณให้เขายืนบรรเทาถ้าคุณให้เขายืนแล้วแป๊บเดียวเขาจะเริ่มสั่นละ
อืม
แต่พอพันครบ5วันเนี่ย สังเกตว่าไม่มีนะ
อื
ถึงยืนเขาก็ยืนพันจนเสร็จเขาก็ไม่มีอาการ
ม อืม
แต่หลังจากนั้นยังไม่ทราบยังไม่ได้มีการรายงานผลแต่5วันนี้โอเคเลยไม่มีอาการสั่น
คลิปนี้เดี๋ยวจะดึงคนที่เป็นโรคนี้มาเพียบ
คือพาร์กินสันเรากลับไม่ห่วงนะ
อืม
ขนาดเราไม่เคยพบเลยนะแต่พบทีเดียว3รายเนี่ยทั้ง3รายตอบโจทย์หมดเลย ซึ่งเราก็โอเค เป็นอะไรที่ อย่างดิฉันเนี่ยเป็นเกาต์สังเกตนะคะมันจะมีปมเมื่อก่อนปมใหญ่มากนิ้วโตมาเริ่มเลยแล้วก็ใหญ่มาก แต่พอเราเริ่มพันผ้ามันก็ค่อยๆเล็กลงแต่พันไม่ได้เต็มที่ไงมาเต็มที่เมื่อตอนที่สอนเนี่ยค่ะ ตอนที่สอนเนี่ยพันเต็มที่เนี่ย เขาเกือบปกติอ่ะ อาจจะมีปวดตรงข้อนิดหน่อยเหลือนิ้วเดียวค่ะนิ้วชี้ นิ้วเดียวเลยที่อาจารย์เจาะให้ ก็
ทั่วไปพวกอะไรพวกนี้มักจะมีอะไรโปนที่ข้อเนาะใช่ไหม
ใช่มันจะโปนนี่หลักฐานยังอยู่ค่ะ
อืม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 
มันยังโปนอยู่แต่ก่อนหน้านี้โปนใหญ่เลย
อืม อ๋อมันลดลงได้ด้วยเลย
ใหญ่ เอามันเล็กค่ะ
เห็นรูปธรรม
ทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ก็อธิบายไม่ได้อะไม่ใช่หมอแต่บอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือทุกคนที่พันเนี่ย
อืม
ผิวหน้าสดใส ไอ้รอยเหี่ยวย่นอะไรมันหายไปยังจางหายไปเลยเพราะว่า เราเรียนรู้เรื่องเลือดลมมาตั้งแต่เด็กอะ
อืม
เราก็ว่าถ้าเลือดลมดีร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีก็คงอย่างนั้นนะคะเพราะเราพันเนี่ยเลือดลมมันเดินหน้าเป็นสีชมพูทุกคนเลย
แสดงว่าการพันเหล่านี้เนี่ยทำให้เลือดลมไหลไปทั่วตัว
ใช่
คำตอบคือตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเรามีการพันศีรษะด้วยไง
อืม
การพันศีรษะเนี่ยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองดิฉันเพิ่งเป็นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ได้ตัวน้ำใบมะกรูดน้ำใบมะกรูดสำคัญมากนะคะ
อืม
ท่านอาจารย์สุทธิวัฒน์พูดไว้ไม่ผิดเลยมันช่วยบำรุงสมองจริงๆดิฉันพันผ้ากินน้ำโปรไบโอติกแล้วก็น้ำใบมะกรูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
นอนอยู่สะดุ้งเลยเพราะว่าตกใจมากดิฉันเคยอุบัติเหตุตอนอายุ 22พูดไม่รู้เรื่องไป2
อืม
เดือนรถกับรถชนกันแล้วเรากระเด็นไป8 เมตร ไม่มีตรงไหนหรอกค่ะที่มันจะไม่บาดเจ็บมันต้องบาดเจ็บ
อืม
แต่ มาเพิ่ง ก่อนหน้านี้จะเป็นโรคปวดศีรษะประจำ จนมาพันหัวเนี่ยหายไป แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นอนอยู่เนี่ยมันเหมือน มีอะไรเป็นก้อนอยู่ในนั้นก็บุ๊บขึ้นไป เลือดออกตาเลยค่ะ
อืม
เลือดยังอยู่ค้างในเกลียวยังบอกตรงนี้บวมแต่นี่ลดลงละยังอยู่ค้างอยู่ยังมีบ้างแต่วันแรกนี่เป็นเลือดเป็นก้อนๆให้เห็นเลย
อืม
ดำ เลือดดำ
ครับ
ทุกทีจะเป็นเลือดแดง
อันนี้ทำให้เกิดการบ้านคือว่าเพราะว่าคลิป10คลิปที่ผ่านไปเนี่ย ยังไม่ได้มีคลิปอาจารย์ใจฟ้าเป็นแม่แบบพันหัว
ยินดีค่ะ
<laughs> ตกค้างไว้นะครับอืม
นะคะคือเป็นอะไรที่แบบพอมันวูบปุ๊บเราตกใจนี่คืออาการตอนที่ชนใหม่ๆจะเป็นอยู่มันคือเหมือนเลือดมันจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้
อืม
เลยเข้าใจเลยคนที่เป็นสโตรกก็คืออาการนี้แต่พอดีเราออกกำลังกายประจำพันหัวประจำเราทำให้เส้นโลหิตเนี่ยคงจะแข็งแรง
อืม อืม
เพราะมันวูบนี่มีโลหิตฝอยแตกแน่นอนไม่งั้นเลือดไม่ออกที่ตา
อืมอืมอื
นะคะแต่ว่า
ม
อาการปวดหัวเป็นไม่มาก มีอาการจะอาเจียน ก็ล้วงจำเป็นต้องล้วงคอค่ะไม่งั้นมันจะผะอืดผะอมมาก มีแต่น้ำสีเหลือง น้ำดี โอ้โหเป็นถ้วยเลยนะคะอาจารย์ออกมาเป็นถ้วยเลยแต่มันออกเป็นคำๆอ่ะไม่ได้ออกพรวดนะออกเป็นคำๆได้เป็นถ้วยเลยแหละ
สุดยอดเลย อืม
คือเป็นอะไรที่แบบหลังจากนั้นก็หายปวดหัวเลย หายปวดหัวแต่ว่าอาการที่มัน วุบเบาๆยังมีอยู่แต่ไม่แรงนะคะไม่เหมือนอย่างนี้เขาค่อยๆวุบเบาๆบางทีก็ตามเหมือนจะกระตุกจะนะคะ คืออาการแต่ว่าตัวยังไม่ไปเป็นอาการที่เรารู้สึกว่าเลือดมันผ่าน
อืมโอ้โห
แล้วก็โฟขึ้นค่ะมาวันนี้ดีมากเลย
เยี่ยมเลย พอถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้สรุปเหมือนกับเป็นภาพรวมสัก 2-3 นาทีนะครับว่า ภาพรวมของการพันผ้าซึ่งเท่าที่ผมมาเห็นก็มีตั้งแต่พันเท้า ขาแข้ง ท้องตัวแขนไปจนถึงศีรษะ ภาพรวมเหล่านี้แล้วพันวันละกี่ครั้งครั้งละกี่นาทีครับ
ค่ะ การพันเนี่ย มีบางคนบอกว่าดูใน YouTube แล้วห้ามพันถี่ ให้เดือนหนึ่งอย่างน้อยครั้งหนึ่ง อย่างมากไม่อย่างน้อยให้ทันเดือนละครั้ง แต่สำหรับตัวเองเนี่ย ดิฉันนี่พันมาตั้ง10 กว่าปีนะคะ
อืม
พันทุกวัน เพราะถ้าไม่พันทุกวันเนี่ยอาการที่เราเป็นอยู่ที่เราเคยหมอนรองกระดูกเคลื่อนมันตรงโน้นตรงนี้มันจะออกอาการอึดๆไม่ใช่เป็นนะคะเหมือนจะเป็นแต่พอเราพันปุ๊บก็สบาย
อืม
คือมันไม่ใช่การที่เราไปผ่าตัดอาจจะหายหรือไม่หายในเวลาเดียวแต่อันนี้มันเหมือนเราค่อยๆไล่มัน แล้วที่สำคัญก็คือดิฉันมาศึกษาตอนหลัง น้ำเหลือง เป็นส่วนประกอบของโปรตีนและไขมันเพราะนั้นเรื่องการตกค้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะโปรตีนกับไขมันเป็นตัวหนืดอยู่แล้ว ดิฉันส่วนตัวดิฉันเนี่ยเป็นทั้งเบาหวาน แต่ความดันไม่เป็นไม่ได้เครียดเป็นเบาหวานเป็นอะไรโรคที่คนนอนติดเตียงอะมาหมดเลยนะคะยกเว้นความดันอย่างเดียว
อืม
แล้วพอปวดเมื่อยที่สำคัญมากปวดมันเลือดข้นไงฮะ
อืม
ปวดชนิดที่อาทิตย์หนึ่งต้องนวด2 ครั้งครั้งละ400กับ500บางทีต้อง2 ชั่วโมงบางที2 ชั่วโมงครึ่ง เป็นอะไรที่เป็นประจำ หลังจากพันถี่ที่เริ่มสอนเนี่ยค่ะมีคนช่วยด้วยอะไรด้วยเราไม่เหนื่อยก็ พันทุกวันได้เนี่ยครึ่งปีแล้วนะคะ
อืม
ไม่ต้องนวดแบบธรรมดาไม่ได้นวดแต่นวดอาการบาดเจ็บบี
อืม
ที่เคยหมอนรองกระดูกเคลื่อนพักๆแล้วจะปวด
เฉพาะจุด
ค่ะเฉพาะจุดคือเป็นการนวดที่แบบ เราไม่ต้องทำประจำอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ปวดเมื่อยแต่มันเจ็บตรงที่เราเคยเจ็บ
อืม
เท่านั้นเองซึ่งถามว่ามันไม่ดีขึ้นเหรอมันดีขึ้นมากเพราะเมื่อก่อนนอนไม่ได้ <laughs> มันปวดมากถึงต้องติดเตียงไงฮะเดินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ขนาดนั่งรถเข็นก็ต้องเจ็บมาก
โอ้โห
มันต้องฝืนกับที่ตัวเองไม่ได้นอน
ครับ แล้วลงลึกไปอีกว่าพันแต่ละครั้งพันทั้งวันหรือว่าพัน1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
ทุกครั้งที่เสร็จก็ประมาณ1 ชั่วโมง
อืม
ไปเดินบันไดเดินขึ้นลงบันไดอีกสักประมาณตีให้10 นาที ออกกำลังกายอีกสัก10
อืม
นาทีตกประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
นะคะชั่วโมงครึ่งไม่ใช่เรามาพันชั่วโมงครึ่งนะถ้าคุณพันชั่วโมงครึ่งนานเกินไปละ
อืม
มันจะต้องมีเวลาที่ผ่อนคลายการที่เราพันเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์ 100% ละ แต่เราไปเดินก็10 นาทีละปกติ15 นาทีให้ถอดนะคะเดิน10 นาทีออกกำลังกาย10 นาทีก็โอเคแล้วค่ะต้องแกะ ถ้าคุณไม่แกะอาการที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือหายใจไม่ออก เพราะน้ำเหลืองมันเดินแล้วมันจะไปทับเส้น
อืม
เราจะโดนเส้นเลือดเส้นอะไรเส้นเอ็นอะไรก็แล้วแต่มันจะหายใจไม่ออกต้องรีบแกะค่ะ
อืม
คนพัน3 วันแรกนี่ถ้าไม่รีบแกะเขาจะขาดใจเลย
<laughs>
ยิ่งกรณีคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับถุงลมเกี่ยวกับปอด เขาเรียกโรคอะไร หอบหืด
หลอดลมอักเสบเรื้อรังอะไรพวกนี้
นั่นแหละแล้วก็หอบหืดนะถ้าคุณไม่รีบแกะนะเขาจะตายเลยเขาต้องนั่งอย่างเงี้ย
ถุงลมโป่งพองอืม
ให้เราแกะให้ไม่มีปัญญาแกะเลย
อืม
จะหายใจไม่ออกเพราะฉะนั้นไม่ให้เกิน15นาทีค่ะหลังจากพันเสร็จแล้ว
ครับ ในกรณีเช่นนี้ก็น่าจะแนะนำว่า นอกจากมาเรียนคนเดียวถ้ามีเพื่อนมาเรียนอีกสักคนหนึ่ง
ดีที่สุด
จะดีมาก
คุณอย่างน้อยคุณต้องจับคู่เราพันให้เขาเขาพันให้เราใช่ไหม
อืม
เสร็จเร็วด้วยหนึ่งสองก็คือไหล่เป็นช่วงที่เราพันไม่ถึง ยังไม่เคยเห็นมีใครพันถึงมีคนหนึ่งบอกพันถึงแต่ก็หลวมมันไม่กระชับอย่างที่เราต้องการ
อืม
เราต้องการการกระชับบล็อกไหล่บล็อกหลังและคอบ่าไหล่นี่หมอแกะไม่ออกนะคะ
อืม
ดิฉันนวดมา30 ปีเนี่ยหมอแกะไม่ออกมาแกะออกกับผ้านี่แหละค่ะพอมีคนพันไหล่ให้
อืม
เขายืดอย่างนี้
หมอทั่วไปที่แกะก็จะได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ถ้าคอบ่าไหล่นี่นะ สำหรับการพันผ้านะคะถ้าคุณพันถูกวิธีนะถือว่า100%หายทุกคน
อืม เพราะฉะนั้นก็ควรจะมาคู่แล้วก็มาฝึกร่วมกัน
ใช่ค่ะ
นะ เรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นหัวใจอันหนึ่งที่สำคัญมาก
แต่หลักของเราเนี่ยเราไม่ได้คุณพันให้เพื่อนเพื่อนพันให้คุณนะ
อืม
ให้คุณขึ้นพร้อมๆกัน คุณขึ้นขาคุณเพื่อนขึ้นขาเพื่อน
อืม อืม
ขึ้นไปพร้อมๆกันทำได้เท่าไหนเท่านั้นแล้วค่อยมาช่วย มันจะประหยัดเวลาไป
อ๋อ